สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต.เต้ดั้มซิ่งครับ อยู่กับกระผมอีกแล้ว คนเดิม <laughs> โอ้ โอ้ยรถแรงอูอีสานใต้ครับ พอ โบกพี่นั้นขึ้นมาเลย น้ำแข็งวะ น้ำแข็งเหรอซื้อมาอย่างน้ำแข็งอ่ะ น้ำแข็ง ฮะ นู่นอยู่นู่นน้ำแข็งอ่ะ ขึ้นชั้นสามครับ เก็บงานแล้วครับ เอ็งโบกแกมาเลยฟีฟ่า เทไป โอ้ โอ้ <laughs> โอ้ยิ่งแต่จมครับ โอ้ โอ้ บักเบนเอ้ยเอ้ยเอ้ยฝั่งนี้เอ้ยเอ้ยยังไงเอ้ย จม พอพอเทเลย พอพอฟีฟ่าโบกพอแล้วเทเลย โอ้ นี่นะครับความมันบังเกิดครับ ฝั่งนี้ก็จมครับ อีสานใต้ดำแต่งครับ อันนี้ก็อีสานใต้ครับ มีแต่รถแรงครับ ล้อหาย ล้อหายฝั่งหนึ่งทั้งคู่ครับ เอาเอาไหนขึ้นก่อนเอา เอ้ย โอ้ โห อีสานใต้ดำแต่งคู่เลยครับ นี่ก็จมนู่นก็จม เอายกยกยก ยกยก โอ้ไม่รู้จะช่วยคันไหนก่อนนะครับ โอ้ โอ้ คันนี้ปุ๊บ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 แล้วครับ โอ้ จมคู่เลยครับโอ้ ดีดเลยดีดเลย <laughs> โอ้ ไม่รู้จะชมคันไหนเลย ยกหน่อย ยกน้ำ ยกเร็วๆหน่อยคนยกหนัก ยกเร็วๆหน่อยดำอ่ะเออ ไป ใส่เกียร์ โอ้ย <coughs> เอาครับต่อไปคันนี้ต่อ โอ้ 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 หน้ากระปิ้วหลังกระปิ้ว จริงๆต้องถอยเข้ามานะครับเดินหน้าเข้ามาเลย โอ้ เอา คันต่อไปครับ ลุงแจ็คของเรา อีสานใต้ อีสานใต้ ถอยทำไมเอ้ย ไป มันจอดทำไมอ่ะ เอ้า น้ำมันไม่มีบ่ เอ้า ใครเติมหมดอ่ะน้ำมันอ่ะ ใครเติมหมดอ่ะ ใครเติมหมดน้ำมัน ไปวิ่งก่อนไปมันจะเสร็จแล้วนี่ โอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย โอ้ จะเสร็จแล้วเนี่ยจะเอาไหมเนี่ยเงินน่ะ เนี่ยเหลือนิดเดียวเอง อันนี้ก็เหลือนิดเดียวเอง โอ้ยคิดไปเอง อะไรนั่น เมียเขา เราก็รักบ่ ฮะอะไรนะ มีผัวแล้วก็ไม่สนบ่ คุณแผนลำดวน โอ้ คันต่อไปครับ เมื่อกี้พี่ว่าให้เบนอ่ะไปนู่นเลยเอ็มรถมันแรงๆอ่ะ ไอ้รถไหนแรงๆให้ไปนู่นเลย มาแน่มาแน่ไอ้ เอ็มบอกลายแกหน่อยลายที่เอ็มยืนอ่ะมานี่เลย โบกจมคันละสิบบาท เมื่อกี้ไม่ได้โบกยังโง่จมเลยครับ ไม่ต้องบอกเดี๋ยวรถดำก็จมเองนี่ โอ้ โอ้แรงครับ โอ้ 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 ว้าโอ้ <laughs> เต็มเต็มครับเอ็มครับ เบนเองอะบังลายเขาอะ เออ โอ้ ไม่มีหมดนะครับเทอร์โบ อย่าจอซันมึงแจ็ค โอ้โห ใส่บังฝุ่น มีแอร์ลูปด้วยนะครับคันนี้ ฮะ โน อาเบนไปพอตื้อโนเตีย โนโนเตียหนู กะโลเนาะ เออกะโลนุ่งก็โนเตรไอ้ ก็เป็นไงแบบ เนี่ยปีเที่ยวไปเที่ยวติด พี่นนท์ดีดเลย ดีดเลย ดีดเลย อ้าว นี่ฝาถ่าย ไม่ต้องหรอกเอ็มขนาดนี้เลยพอดีละ นี่นะครับ โอ้ โอ้ยไปแล้วครับ สงวนศักดิ์นี่ดีดง่ายครับ ชอบชอบชอบ ชอบชอบชอบ เจ้าสันเจ้าสัน อ้าวพี่นนท์เข้าไป อ้าว โอ้ ยังไม่ต้องเกรดกองเนี้ยยังไม่ต้องเกรด ยังไม่ต้องเกรดยังไม่ต้องเกรด อาจารย์ไข่เอ็มฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น พี่ชัยกับพี่ไข่ไปนู่นเลย นี่นะครับ ดูพลัง แปด ซี กับพลัง เจ็ด อี นี่นะครับโอ้โห รถไถ สี่เจ็ด ตัวจิ๋ว สองคันรถดำ สิบสี่คันบ้างสิบห้าคันบ้างนะครับ มานี่เลยโบกไปเทนี่หมดเลย ใกล้จะเสร็จแล้วครับเหลือหลุมเดียวครับ เดี๋ยวผมไปดูข้างกันนะครับ โอ้ข้างนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ เกินแล้วครับ โอ้ เอาครับ เจ็ด อี กับ แปด ซี โอ้ คู่กันเลย พอโอ้ยเทครึ่งหนึ่งก่อน ครึ่งหนึ่งก่อนเอ็ม โอ้ กลาซันออฟปรับเกิดกลาซัน โอ้ พอลง โอ้มาไม่ได้นะครับ ชมครับ โอ้ มานี่ให้หมดเลย ตอนนอนเลย ตอนนอนเลย ตอนนอนเลยตอนนอนเลยไปเลยไปเลย ไปได้เท่าไหร่ไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย แรงครับคันนี้ครับ โอ้ มาเลยมาไปสุดนู่นเลย เดี๋ยวดูคันนี้บ้างครับ เจ็ด อี โอ้ เลยเลยเลย พอเอา โอ้ เนาะ โอ้ย แปด ซี ไปแล้วครับเอา เจ็ด อี สู้เขาอาจารย์ไข่ ผมบอกให้อาจารย์ไข่ขับคันนี้ตั้งนานแล้วแกไม่ขับนะครับ แกก็ได้ขับรถใหม่ครับ อืม มาเน่มาเน่ ขึ้นมาขึ้นมาเลย พี่นนท์ให้ไปเทนู่นก็ได้นู่นน่ะ เทแบ่งนู่นบ้างนี่บ้างอ่ะ ไอเทหลุมนั้นอ่ะที่เรายิงวันนั้นอ่ะพี่ ตรงใกล้รถผมตรงใกล้กล้องนั้นก็เทเลย มาเลยครับมาเลยครับ มาเลยครับโอ้แรงครับ ใครว่าฟูโซ่ไม่แรงอ้าวพ่อ โอ้ย จมทุกคันครับ ครึ่งเดียวพอเด้อ ครึ่งหนึ่ง พอ เอาลง เอ็มหาเหลี่ยมให้แกถอยมา โอ้ โอ้ย ฟูโซ่แรงจริงนะครับว้า โอ้แปด อี ดิ้นเอาเลยครับ มาเน่มาเน่ โอ้ เอาอย่าถอย โอ้ ครึ่งเดียวก่อน มามามา โอ้ ถอยเลยเลยเลย เลยเลย โอ้ ไปสุดเลย ไปเลย ไปเลยเออ ไปเลยเออ เทโอ้ โอ้ย มันมากเลยครับ ผมลุ้นตัวโกงเลย เทเลย โอเคครับก็เดี๋ยวลากันไปแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องต.เต้ดั้มซิ่งด้วยครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ